รู้แล้วค่ะว่าเราผ่านแค่ดาว แต่ อย่าพึ่งนะคะ อย่าพึ่งน้อยใจ อย่าพึ่งเสียใจค่ะ มาดูตรงนี้ว่าเราผ่านเครื่องมือตัวไหนบ้าง เราผ่านแค่ดาวใช่ไหม พอติ๊กเข้ามาดู ดูทั้งหมดตรงนี้ สักครู่นะคะ เนี่ย ยังไม่เข้าเกณฑ์ ยังไม่เข้าเกณฑ์ แสดงว่าเราก็ยังไม่ได้ผ่าน ติ๊กเข้ามาตรงนี้ แอนได้ส่งคำยินยอมไปแล้วกับคำว่าสนใจนะคะ เขียนข้อความส่งไปแล้ว และก็ ย้อนกลับมาค่ะ ย้อนกลับมาที่หน้าหลักนะคะ แต่ อย่าเพิ่งน้อยใจอีกรอบค่ะ คลิปนี้สำคัญมากเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์เม้นแชร์กดติดตามไปด้วยค่ะ เพื่อจะไม่ได้พลาดโอกาสการรับข้อมูลข่าวสารนี้นะคะ หลังจากนั้นให้ทุกคนกดมาดูตรงนี้ค่ะ ยอดเงินที่ได้รับนะคะคลังธนาคารบัญชี ติ๊กเข้าไปค่ะ เมื่อกี้แอนได้อัปเดตเสร็จแล้วไปเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ รูปฟันเฟืองมุมขวามือ รูปฟันเฟืองมุมขวามือนะคะ ติ๊กเข้าไป แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ มาที่รูปคลังธนาคารวิธีการรับชำระเงิน ติ๊กเข้าไป เนี่ย เห็นไหมคะ ผ่านทุกเครื่องมือแล้วค่ะ สรุปผ่านทุกเครื่องมือผ่านโฆษณาผ่านดาวผ่านโฆษณาคลิปสั้นเรียว แล้วก็ผ่านตรงเนี้ย ที่มันเป็นรูปใบเงินแบบนี้ แสดงว่าคุณผ่านเครื่องมือการสร้างรายได้จากเนื้อหา แต่รู้ไหมใช่ว่า ย้อนกลับมาค่ะ สักครู่นะ กดย้อนกลับมา รู้ไหมใช่ว่าทำไมคุณถึงได้แค่ดาว และก็เครื่องมือยังใส่กุญแจ อยู่ตรงนี้ มันมีต้นตอและสาเหตุค่ะ โอเค ย้อนออกไปค่ะ กดย้อนออกไปจะพาไปดูและไปตรวจสอบมุมหลังบ้านนะคะ มาตรงนี้อีกครั้งค่ะ ปัดขึ้นไปนะคะทุกคน จะพามาดูมาเช็คและมาเคลียร์เพื่อจะให้ทุกคนผ่านทุกเครื่องมือการสร้างรายได้จากเนื้อหา ปัดขึ้นมาแบบนี้ และก็มาดูตรงที่ว่าความช่วยเหลือและการสนับสนุน ความช่วยเหลือและการสนับสนุน มาตรงนี้ค่ะ รูปซองจดหมายเป็นรูปหัวใจแบบนี้ ความช่วยเหลือ ติ๊กเข้าไป สักครู่นะคะ ปัดขึ้นไป มาหาอัปเดตและรายงาน มาตรงที่คำว่ากล่องข้อความสนับสนุน กล่องข้อความสนับสนุน ติ๊กเข้าไป คลิปนี้ละเอียดมากสำคัญมาก อยากให้ทุกคนผ่านเครื่องมือการสร้างรายได้จากเนื้อหาไปด้วยกัน ติ๊กเข้ามาตรงนี้ การแจ้งเตือนของคุณ ติ๊กเข้าไป โอ้โห นี่เลยค่ะ ต้นตอและสาเหตุเลยนะคะทำไมยังไม่ได้เครื่องมือการสร้างรายได้จากเนื้อหา ยังติดตรงนี้ค่ะ ต้นตอและสาเหตุ ติดลิขสิทธิ์นะคะ เสียงเพลงเสียงดนตรี หรืออาจจะเป็นการแชร์ข่าวตั้งแต่โน่นตึกถล่มภัยวิบัติ อุทกภัย หรืออาจจะเป็นการแชร์เรื่องทหาร เรื่อง การเมืองเรื่องแบบอะไรก็ตามนะคะ ทุกคนเนี่ยให้เราติ๊กเข้ามาแบบนี้ มาตรงนี้ค่ะ ติ๊กเข้าไป และก็กดตรงนี้ค่ะ ดูรายละเอียด ติ๊กเข้าไป อ๋อ อันนี้ก็เป็นการยินยอมไปแล้ว ปิดเลย เดี๋ยวมันจะมีอีกเทคนิคหนึ่งที่จะพาทุกคนไปเช็คอีก เยอะและก็ยาว ยาวมากแต่มันสำคัญมาก เพราะอยากให้ทุกคนผ่านไปด้วยกัน ติ๊กเข้าไป ดูรายละเอียด โอเค นี่เลย มีการเปลี่ยนแปลงกับวิดีโอของคุณเนื่องจากมีเนื้อหาที่ตรงกันที่มีลิขสิทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วควรลบออกค่ะ ดำเนินการต่อ ติ๊กเข้าไปเลยนะคะ และก็ดำเนินการต่อค่ะ และก็ดำเนินการอีกครั้ง และก็ลบนะคะ และก็ลบ ถ้ามันไวสามารถกด stop หยุดค้างแล้วก็ดูได้ หรือแชร์เพื่อจะไปดูอีกเครื่องเพื่อจะมาดูและทำตามนะคะ มาตรวจสอบหน้าบ้านหลังบ้านเพื่อจะได้ให้สะอาด โอเค ลบเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์ เม้นแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดโอกาสการรับข้อมูลข่าวสารนี้จ้ะ ปิดเลย นี่ แล้วก็มาตรงนี้นะคะ ขีดสามขีดอีกรอบ นี่เห็นไหมคะ ก็มาตรงนี้เหมือนเดิม ความช่วยเหลือ แล้วก็ปัดขึ้นไป กล่องข้อความสนับสนุน ติ๊กเข้าไปอีกรอบ และก็การแจ้งเตือนของคุณ ติ๊กเข้าไปอีกรอบ อันที่หนึ่ง อันนี้น่าจะยินยอมหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ ยัง กดดำเนินการต่อเลย ดำเนินการต่อไป ดำเนินการต่อไป ลบเลยค่ะ ลบ ลบออกเลย ลบออกเลย ช่องจะได้สะอาดนะคะ แต่มาตรงนี้อีกรอบนะ มาขีดสามขีด อันนี้ค้างไว้ก่อน จะมาดูตรงหน้าบ้าน เผื่อจะมีโล่ลำโพงกากบาทสีแดง เข้ามาหน้าโปรไฟล์ มาดูคลังวิดีโอ เผื่อมีนะคะ ไม่มีก็ถือว่ารอดค่ะ ปัดไป มาตรงต้องตรวจสอบนี่นะคะ โล่ลำโพงกากบาทต้องตรวจสอบ ถ้าไม่มีถือว่าโชคดีนะคะ รอหน่อยนะคะ สักครู่ค่ะ เอ๊ะ ทำไมมันหมุนนานจังเลย มีข้อมูลที่ผิดไหม โอเค สบายใจ โอเค สะอาด แต่ก็ย้อนออกไปเหมือนเดิม ย้อนออกไป มาตรงนี้ค่ะ มันก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้ คลิปนี้มันยาว แต่มันสำคัญมากๆ ฝากกดไลค์ เม้นแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ จ้า อย่าลืมเข้าไปตรวจสอบมุมหลังบ้านด้วยนะคะ สรุปแล้วผ่านทุกเครื่องมือ แต่ระบบ Facebook เขาก็รอที่จะทำให้ช่องของคุณสะอาด เพราะ AI เขาก็ตรวจสอบเหมือนกัน เหมือนกันกับแอนพาเพลินคนอุดรกำลังจะมาเช็คมุมหลังบ้านแบบนี้จ้า อยากให้ทุกคนผ่านและสำเร็จไปด้วยกัน และอยากให้ทุกคนยั่งยืนไปด้วยกันเกี่ยวกับการสร้างรายได้กับ Facebook อย่าลืมเข้ามาตรวจสอบแก้ไขและลบออกเคลียร์ให้มันสะอาด รายได้รอเราอยู่ค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ